ค่ะ พ่อแม่พี่น้อง นี่มาเบิ่งแตงโมพันธุ์ตอร์ปิโดค่ะ ตอร์ปิโด พี่ หน่วยใหญ่ พ่อแม่พี่น้อง มื้อวานก็บ่ได้ใหญ่ปานนี้เด้ มื้อเดียว พ่อแม่พี่น้อง ใหญ่ขึ้น อัดลาด อัดลาด อัดลาดเลย พ่อแม่พี่น้อง สิได้กินอีกแล้ว ตอร์ปิโดเด้อ ตอร์ปิโด นี่ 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 ตอร์ปิโดค่ะ พ่อแม่พี่น้อง หน่วยยาวค่ะ สีแดงจ้อยวาย พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง ตอร์ปิโดค่ะ ค่ะ นี่ล่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิได้กินอีกแล้ว สิได้กินอีกแล้ว ป้าตุ้ยกะปีก็เห็นมีติดอยู่หลายหน่วยเด้ พ่อแม่พี่น้อง มีติดหลายหน่วย นี่ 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 หน่วยหนึ่ง พ่อแม่พี่น้อง นี่เห็นบ่ ปะเจาะแพะแจะขึ้นนี่ นี่ละ อีกหน่วยหนึ่ง เฮาก็มาเรียนรู้กันไปเนาะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ได้เรียนรู้ ได้เห็น ได้นั่นไป ซาป้าตุ้ยก็บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวหยังดอก พ่อแม่พี่น้อง นี่ โอ้ ใบเพิ่นก็งามเด้ พ่อแม่พี่น้อง ต้นงามต้นนั่น ตอร์ปิโดค่ะ นี่ล่ะ ตอนนั้นก็เห็นมีหน่วยอยู่นี่อยู่เด้ พ่อแม่พี่น้อง มันแบบ มันดำ มันนั่น มันบ่เป็นหน่วย ไปแล้ว มาเบิ่งทางนี้ พ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่ เห็นบ่ พ่อแม่พี่น้อง หน่วยนี้ หน่วยนี้ก็อันนั่น เพิ่นก็ดำ เพิ่นก็นั่นไปเอง พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นดำ นั่นล่ะ นี่ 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 เพิ่นดำไปเองตั๊ว พ่อแม่พี่น้อง บ่ได้กินแล้ว นี่ นี่ บ่ได้กิน เพิ่นเน่า เพิ่นนั่นไปเอง พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ป้าตุ้ยกะปีก็นั่งบ่ได้ นั่นแหละ พอป้าตุ้ยกะปีก็ว่า เฮ้ย กูคือเห็นหลายหน่วยอยู่ เพิ่นก็นี่ไปเนาะ พ่อแม่พี่น้อง นี่ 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 พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ดำ เพิ่นก็นั่นไป ได้หน่วยเดียว พ่อแม่พี่น้อง เอ้า หน่วยเดียวก็หน่วยเดียวเท่านั้นละ สิเฮ็ดจั่งใด นี่ หน่วยนี่ก็เป็นดำๆ เด้ พ่อแม่พี่น้อง เป็นดำๆ จ้ะ นี่ ก็คือได้หน่วยเดียว พ่อแม่พี่น้อง หน่วยเดียวก็หน่วยเดียว หน่วยเดียวก็หน่วยเดียวเท่านั้นล่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย แต่เนี่ย เพิ่นก็ใบเหลือง เอ้ย บ่แม่นใบเหลือง เว้าผิด พ่อแม่พี่น้อง ใบเขียว ใบงาม พ่อแม่พี่น้อง นี่ล่ะ ใบเขียว ใบงาม จ้ะ นี่ เห็น มีขึ้นดอกขึ้นหยังหลาย เป็นหน่วย เป็นหน่วยจับหน่วยจับนั่น หลายอยู่เด้พ่อแม่พี่น้อง แต่บัดทีนี้มันบ่ติดเนาะ บ่ติดพ่อแม่พี่น้อง บ่ติด ติดหน่วยเดียว ว้าย หน่วยงาม พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย แต่แม่นงาม เนี่ย งามคัก งามคัก ให้ได้กินเด้อลูกเอ้ย หน่วยงามปานนี้ให้ใหญ่ไวๆ ป้าตุ้ยกะปีก็สิเอาไปฝากเอฟซี กินนำกันทุกคนนี่ล่ะจ้ะ เอาไปฝากเอฟซีกินนำกันทุกคนพ่อแม่พี่น้อง นี่มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งอีกต้นหนึ่ง นี่ ต้นนี้ก็กำลังงาม กำลังงาม พ่อแม่พี่น้อง กำลังงาม กำลังงาม พ่อแม่พี่น้อง นี่กำลังงาม ต้นนี้กำลังงาม นี่ล่ะ เฮาก็เบิ่ง สิได้กินบ่ ใบก็คือกันอยู่เด้ล่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ใบคือกันอยู่ เอ้า เบิ่งว่าสิเป็นพันธุ์หยังเนาะ พ่อแม่พี่น้อง สิได้กินคืออันดอบิโดบ่ ดอบิโด ดอบิโด โอ้ย ได้กินแล้ว ได้กินแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดอบิโด ดอบิโด ค่ะ ได้กินแล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จ้ะ คลิปนี้ส่ำนี้เด้อ พ่อแม่พี่น้อง